SMG-45 ถึงพี่จะช้าแต่ลีลาพี่เร้าใจ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม Delta Force ราคาดีๆ ต้อง Redeem บริการเติมเกมราคาถูก เติม Delta Force ผ่าน UID เซิร์ฟ Steam มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการเหมาตู้มีด Butterfly Crowbar Vanguard และ Battle Pass Starfall นะครับผมในตอนนี้นั่นเองนะครับ ลูกพี่คนไหนสนใจสามารถทักได้ที่เพจ Redeem บริการเติมเกมราคาถูกหรือ Line at Redeemtopup ลิงก์อยู่ใน description นะครับผมลูกพี่ เติมถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ yeah let's go เติมดิ เติมยัง เติมดิวันนี้เราจะมาแต่งปืนกันนะครับผม โดยปืนที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้เนี่ยเป็นปืน SMG ที่เป็นที่นิยมในเกม Delta Force ณตอนนี้นะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ SMG-45 หรือ ยู เอ็ม พี สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ โดยปืนนี้เนี่ยถ้าไม่แต่งเนี่ยเป็นปืนที่คุมง่ายมากเลยนะครับผม เป็นปืนที่ลั่นช้าที่สุดแล้วใน SMG แต่ว่าแลกกับการที่มันสามารถคุมได้ง่ายนั่นเองนะครับผม โดยปืน SMG นี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้กับคลาส Medic กับ Recon โดย build ที่ผมจะมาแต่งเนี่ยคือเป็น build ทางด้าน Control เป็นหลัก โดยของที่เราจะมาแต่งเนี่ยก็มีดังนี้นะครับผม กระบอกปืนนะครับผม เราจะใส่เป็น Fission Long Barrel ปากกระบอกปืนเราจะใช้เป็น Echo Suppressor นะครับผม โดยกระบอกปืน Fission Long Barrel เนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าสามารถใส่ handguard ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับผม โดย handguard เนี่ยทั้ง สี่ ชิ้นเราจะใส่เป็น ดี ดี Python Handguard Panel ด้ามจับด้านหน้าเราจะใช้เป็น Secret Order Barrel for Grip ใส่แม็กกระสุน สี่สิบ นัดด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่แม็กเมาส์ไปด้วย แล้วก็ใส่เลเซอร์ไปด้วยนะครับผม ด้ามจับเนี่ยเราจะใช้เป็น เอ อาร์ Heavy Tower แล้วก็เสริมด้วย Balance Grip Base พันท้ายเราจะใส่ ยู อาร์ Spec Tactical Stock แล้วก็ศูนย์เล็งนะครับผม จริงๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใส่เป็น O Sight Red Dot เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จูนปืน yeah ไม่ไม่ลากยาวแล้วรอบนี้เนี่ยเอาละเรามาทดสอบปืนกันหน่อยดีกว่านะครับผมเอาจริงๆตอนแต่งเนี่ยคือผมก็ไม่นึกว่ามันจะนิ่งขนาดนี้นะครับผมถือว่าเป็นปืนที่นิ่งมากในกลุ่มของ SMG เยี่ยมยอดกระเทียมดองปาเราไปทดสอบกันในสนามจริงกันดีกว่านะครับผม Come on let's go
Smoke. Enemy located!
The enemy has suffered minimal losses. We must win.
Yeah
Blinding them! Artillery barrage ready.
โคตรโหดเลยว่ะ
Eyes wide open!
คนแต่งก็โหด คนเล่นก็โหด เอาก็คนเดียวกันนี่หว่า
Bravo one. Be advised, Bravo, our chances are slim.
Guided missile ready.
This is our last position. Secure it with all you've got. Guided missiles launched. We've repelled the enemy defense and
Yeah, let's go!
Surprise, motherfucker.
Flash!
Bravo two.
Enemy located!
Allied Launching an assault on objective Bravo two. Come. Allied troops, come to support. Failed to break through enemy defense. Fall back.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแต่งปืน SMG สี่สิบห้า ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของท่านผู้ชมนะครับผม ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมไม่มีคำว่าลาก่อนมีแต่คำว่าไว้เจอกันใหม่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ Redeem Top Up นะครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่เด้อ